ดีนะครับ เอฟ ซี พี่พจน์ยโสกับตองไข่สะเทือนนะครับ ทีมงานบ้านลำโพงเรานะครับ วันนี้ลุยกันอีกแล้วนะครับภาคอีสานอีกสองคันรถนะครับ ผมทีมงานเรายังไงก็ฝากด้วยนะครับ มากับช่องพี่พจน์ยโสนะครับ เป็นแบรนด์ เอ็น พี Audio นะครับผม เราจะ เข้าไปส่งถึงบ้านนะครับ ไม่มีเก็บเงินต้นทางนะครับ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านฟังเสียงก่อนเนาะถูกใจแล้วค่อยจ่ายเงินกันนะครับ ตรงนั้นนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ ยันเมษานะครับ สั่งตั้งแต่เนิ่นๆ เราก็จะได้จัดส่งกันเร็วๆนะครับ จะได้มีสินค้าดีๆ ไว้ใช้นะครับ ของเรา โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องพี่พจน์ยโสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาบุกที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านนาฮีนะครับผมอำเภอมัญจาคีรีนะครับ สุวิทย์พันไม้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าที่นี่ชุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ มากับทีมงานพี่พจน์ยโสโอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ
พี่พทุกคนนะครับวันนี้เรามาดูชุดที่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูนะครับว่ามีมิกเซอร์นะครับตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับหกช่องไมค์นะครับห้าช่องไมค์นะครับตัวนี้ครับผมแล้วก็จะมี cross หนึ่งตัวนะครับผม power หนึ่งตัวนะครับ rack ไปเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็จะมีตู้ไม้อัดแท้นะวันนี้นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับ งานแข็งแรงนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะแกรงรังผึ้งกุกันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นแบรนด์ของ เอ็น พี Audio นะครับผมอ่าเราจะมีเสาตั้งตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ ลูกค้าเป็นเหล็กนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นเหล็กนะครับ ตู้ก็จะเป็น พี เอส กุกันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ งานจะเป็นเพจเหล็กสวยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันยาวๆนะครับ
ไม่ต้องห่วงคืนนี้จะค่าของแน่นอน ผู้สาวอันนี้สั่งนิสัยบ่ดีแท้นอโอ้ยเนาะบอกเกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาลอยส่งยิ้มไม่ค่อยเสยแม่ระวังไว้แน่ผู้บ่าวจะผู้สิดูว่าจือ คอยก็นั่งลิ้นที่กีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคลิ้มไปกับเธอ
ตอนนี้มันอยู่ในหลังคานะครับ แล้วมันเป็นเมทัลชีทด้วยนะครับ อ่าผมอัดมากๆหลังคามันจะสะเทือนนะครับ อันนี้ก็อัดอยู่พอประมาณนะครับผม
คอย บอกเกี่ยวหรือบอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกามาเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรือเด้อครับเรียบตัว แค่ออกมาทอนเกือบไปนอนร้านเหล้า ออกมาจีบเมาเกือบไปเข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน
วันนี้เราอยู่ที่ที่สุวิทย์พันไม้นะครับผมทางโล่งกว้างๆนะครับ ตู้ตัวนี้ถ้าเราเอาออกมาอยู่กลางแจ้งมันจะ ออกกว่านี้นะครับ วันนี้มันอยู่ในหลังคาที่มีเมทัลชีตก็เลยอัดได้อยู่พอประมาณนะครับ แต่เสียงก็โอเคเลยนะครับ ออกมาไกลอยู่ ที่ที่สุวิทย์พันไม้นะครับ
โอเคนะครับ
นี่ชุดเดิมของพี่เขานะครับ อัดจนกระเด็นนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนดอกใหม่เรียบร้อยนะครับแต่นี้จะได้นุ่ม แต่ตัวนี้จะได้กระแทกนะครับ สัมภาษณ์อีกทีหนึ่งนะครับ ถูกใจนะครับพี่ ขอบคุณครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาบุกที่ชัยภูมินะครับอำเภอบ้านแท่นไม้อัดแท้อีกหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าที่นี่จะเขย่าหลังคางัวจะตื่นวิ่งกันกี่ตัวนะครับผม โอเคลานกว้างๆนะครับผมเดี๋ยวมาฟังนะครับที่
ฟังเสียงกัน
อำเภอบ้านแท่นนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับผมชุดนี้ไม้อัดแท้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม รวมมิกเซอร์ ไปด้วยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับ ใกล้ๆมีอะไรกันบ้าง
ไอ้เย่าไปไม่ไว้จาก ไอ้ไส้กันแล้วกันช่วงนี้นะครับผมวิเชียรชัยเลิศกันแล้วแต่ สุดจ้า
เส้นนี้จะเป็นไม้อัดแท้นะครับผมไม้อัดแท้นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ตัวกรองเสียงดักเสียงนะครับ มันจะแตกๆหน่อยๆนะครับ บอกลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ไม้อัดแท้นะครับยี่สิบมิลนะครับ ดูความหนาของไม้นะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นไม้อัดแท้น้องเขาอยากได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตะแกรงรังผึ้งกุกันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีฝุ่นเข้าหาดอกแน่นอนนะครับ แล้วก็นะครับ แป้นนะเป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ อ่า ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นอ่า เป็นเหล็กเลยเนาะ แล้วกลางก็จะเป็น พี เอส นะครับ มาในแบรนด์ เอ็น พี Audio แล้วนะครับผมกูกันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ไม้อัดแท้ทนทานแน่นอนนะครับ ชุดนี้นะครับ โอเคนะครับ ข้างหลังผมให้เพจเหล็กนะครับ เป็นเพจเหล็กนะ ข้างหลังจะเป็นเพจเหล็กนะครับ อ่า เป็นเพจเหล็กเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แข็งแรงใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ดึงออกดึงเข้าง่ายเลยนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเขานะครับ ตามเรามานานนะครับกับพจน์ยโสนะครับ ผมต๋องไข่สะเทือนเนาะครับผม อ่า ตัวนี้ก็เดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับ มีมิกเซอร์นะครับหนึ่งตัวนะครับ อ่า ปกติเซลล์อยู่ที่สองหมื่นห้า สองหมื่นสี่อยู่แล้วนะครับ วันนี้สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ โอเค ได้ power หนึ่งตัวนะครับ cross หนึ่งตัวนะครับ pre cross แล้วก็มิกเซอร์นะครับผม โอเคนะครับ เสียงถูกใจนะครับน้อง โอเค ขอบคุณมากเลยครับ โอ้โห บ้านสวยมากนะครับ ลานกว้างๆ เดี๋ยวฟังเสียงกันยาวๆอีกทีหนึ่งนะครับ
เสียงลำแค่ละแต่น้ำลงคอแก้มคือปอกับเป็นโงนมาตามกันเลยจะมือเดินตามระยะจับมันไหว กันแล้วแต่ใจ ของนางเด้อ ของนางเด้อ
ของเราไม่มีเก็บเงินต้นทางนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ